โอ้ย กิน MK มาครับบุฟเฟ่ จะอ้วกแตกครับ โคตรอิ่ม โอ้ยขับรถทรมานครับจะจุกครับ ห้ามลงหลุมครับ โอ้อิ่มมากๆครับ กลับไปทำงานนี่จะหลับไหมเนี่ย ไปละ อิ่ม โอ้รถเมล์ ไม่อย่าสวนรถเมล์นี่บรรลัยเลยครับ โหรถติดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้จะอ้วกครับ จุกครับ กิน MK บุฟเฟ่ครับ อิ่มมาก เข้าใจไหมครับว่า MK มันก็แพงอยู่แล้วนะดันเป็นบุฟเฟ่นะครับ ไม่เหลือซัดไม่เหลือครับ ขอไปหน่อย จุบโอ้ย รถติดอย่างนี้ เลี้ยวซ้ายกันครับผม ไปแล้วครับ เสียบนี่เลยครับปุ๊บ โอ้โอ ซ้ายผ่านตลอดไหมเนี่ย ยกล้อเลยนะเกรงใจครับ อยากจะยกล้อจังเลย เกรงใจชาวบ้านเดี๋ยวโดนด่าครับ บิ๊กไบค์ทำเสื่อมเสียวงการอะไรเงี้ยเอาสักนิดดีไหมเนี่ย โอ้ยจุกครับ พี่น้อง โอ้ยกเบาๆครับย่อย นี่ครับ จอดไหนแล้วเนี่ย มาช้าไม่มีที่จอดโอ้โหที่จอดมันยาวเลยว่ะ เต็มเบือกเลย รอสักตรงนี้เลยแล้วกันครับ อึ๊บ อิ่มจังเลยโอ้โหสตาร์เลียนครับผม หายใจไม่ออกครับ คือแบบว่า ยัดมาทุกสิ่งอย่างครับเกี๊ยวกุ้งขนมจีบซาลาเปาโอ้โห ทุกอย่างที่มันคุ้มค่าครับผม ซัดติ่มซำไป3เข่ง เกี๊ยวกุ้งอีก3โหมีหยกอีก2ก้อน MK แซลมอน2โอ้โห สารพัดครับ เกี๊ยวกุ้งในยัดมา4ป่ะไม่รู้ ตอนนี้จะอ้วกแล้วครับ พี่น้อง ตังเซเว่นยังไม่ได้จ่ายเลย ไปจ่ายตังเซเว่นกันนะครับ เดี๋ยวเย็นมาไม่มีเวลาแวะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับคลิปสั้นๆ สวัสดีครับ